Instant เราไม่ได้ ดึงแม่งเลยง่ายๆ จบๆ <laughs> เรียบร้อย เออเออเออเว้ยเออ ผู้เล่นคนที่ห้าเว้ย อืม มาแล้ววน น้ำวนเนี่ยน้อง อุ้ยดึงเสร็จ ดึงเสร็จเรียบร้อยฮะ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นั่นเองนะฮะ คลิปนี้รีวิว JINBE EGGHEAD นะครับผมเลเวล แปดสิบ นะครับ อันเนี้ยผมต้องให้คำนิยามเลยว่ามันคือบรูโน่ฮะอัปเกรด มันคือบรูโน่จริงๆนะ คือแบบดึงธงโคตรเก่งอะแล้วก็สายโล่ทุกวันนี้นะครับผม ถ้าใน meta ปัจจุบันนะ จะเป็นน้องงู จะเป็นคุซัน จะเป็นแซตเทิร์นเนี่ยเขาดึงได้หมดนะครับผม เออ นะฮะ ทีนี้ให้มาดู passive ก่อนนะครับ passive คือเขาบอกว่าถ้าเกิดนะ มีผู้มีพลังวิเศษนะครับผมโจมตีเขานะพลังป้องกันจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เด้ง เอ่อเขาเรียกว่าเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าเวลาเจอพวกคุซันนะครับผมเราเข้าไปเราดึงธงไม่ส่งคนยืนได้ใช่ไหมเราเจอคุซันเจอน้องงูนะฮะหรือว่าตัวละครที่มีผลปีศาจเนี่ยตีเราเนี่ยเราจะถึกมากในธงมันจะไม่เหมือนกับบูโน่ฮะบูโน่เนี่ยมันจะลด damage ถูกไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นการเพิ่ม def เอานะครับผมแล้วก็เด้งเลือดสวนเอาคล้ายๆฟูจิโตระนะครับก็คือเอาง่ายๆเลือดคุณแม่งจะกลับมาเต็มง่ายมากอะเออยังไม่รวมกับไอเออน้ำทะเลนะฮะไอ้น้ำทะเลเนี่ยถ้าเกิดเรานะครับผมสามารถสแปมน้ำทะเลขึ้นมานะครับผมจะทำ damage แล้วก็ไปเป็นการเพิ่ม cooldown แล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้มันจะผนวกกับทำให้ตัวละครเขาถึกนะครับเพราะถ้าเกิดศัตรูโดนเข้าไปใช่ไหมนะครับผมเพิ่ม cooldown skill ศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะไม่สามารถใช้ skill ใส่เราได้นะฮะแล้วก็พลังโจมตีลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลยทำให้เอ่อเพิ่ม def ตรงนี้แล้วก็เด้งเลือดตรงนี้เลยทำให้เขาถึกมากในธงนะครับผมคือมันไม่ใช่การลด damage อ่ะเออแต่มันถือว่าถึกเลยนะครับผมนะแล้วก็มีความเสียหายลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมฮะตรงนี้อีกนะครับผมรวมถึงเออ อืมหมดแล้วนะฮะ น่าจะหมดแล้วนะครับแล้วนี่แล้วเขาบอกว่าเด้งเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เอ่อย่น cooldown skill สองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีในเขตสมบัติด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถามว่าทำให้ skill สองเรามาเร็วนะถามว่าตัวละครเนี้ยผมลองไปเล่นมาทั้งหมดสองเหรียญเว้ยเหรียญแรกนะฮะก็คือเป็นเหรียญไคโดนะครับผมก็ถือว่าถึกอะถือว่าใช้ได้แต่ปัญหาคือพอดึงธงเสร็จเนี่ยมันมีโอกาสตายสูงนึกออกปะเออดังนั้นเนี่ยเราจะเป็นต้องย่นสองเว้ยเนื่องจากว่า passive เขาเนี่ยเวลาดึงธงเสร็จมันจะไม่ย่นสองคุณมันไม่มี passive ดึงธงย่นสองนะฮะมันไม่มีนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เหรียญช่วยเว้ยผมก็เลยใช้เหรียญเนี้ยในการดึงธงครับพอดึงธงเสร็จผมก็ไปเออสามารถ warp ต่อได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะฮะเออนะครับผมซึ่ง skill สองเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะโอเคนะครับค่า sup หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมนะก็เป็นเรื่องของเอ่อใส่ sup เต็ม sup เต็มไปนะครับตัวนี้แพ้ลุงแสงหนักมากนะหรือพวก burst damage หนักๆเนี่ยผมโดนลุงแสง one shot เลยเลเวลแปดสิบเลเวลร้อยผมไม่แน่ใจอาจจะตายเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay เอาละครับผมไปอยู่กับจินเบพัทยาอีกแล้วนะครับผมนะฮะร่างนี้บอกเลยมันคือบรูโน่เว้ยใครแบบบ้าบรูโน่นะครับแต่ข้อเสียมันไม่ใช่ข้อเสียดิจุดต่างคือมันเอ่อบรูโน่มันจะมี skill เคลื่อนที่นะครับผมอันนี้มันไม่มีนะมันมี skill warp นะ warp แบบนี้ไม่ไงโดนไปก่อน โอ้ยโดนต่อยเขามีผลปีศาจนะฮะเราไม่กลัวดอทมินเข้ามาอืม เรียบร้อยเรียบร้อยดึง ดูดิดูตีไม่เข้านะตีไม่เข้าเรียบร้อย โอ้เมตาวิ่งฉัดเลยคาราเต้สี่พันกระเบื้องไปก่อนแวบมาแล้วอู้โอ้ยโดนนะแม่เผ่าพันธุ์เดียวกันเลยนี่ ว้าย โอ้โห หนวดดำ หนวดดำให้พี่เดินสะดวกสน้องอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออสวยเรียบร้อยฮะ ถอยมาสไตล์รอติดบูธแล้วจังหวะเนี้ย อืม แม่เจอปลานะครับผมเมื่อกี้ ดึงแซตเทิลง่ายนะครับผมถือว่าง่ายเลยนะเดี๋ยวผมดึงให้ดู บอกเลยว่า easy อืมอ้าวตายหาไปแล้วแซตเทิล เดี๋ยวก่อนตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้มาเงียบ โอ้ มาแล้วครับผม อืมอย่าโดน instant พอ อืมโอ้ยแรงจังอะ ดูดดูดโอ้ดูดน้ำวนน้ำวนเนี่ยน้องอุ้ยดึงเสร็จดึงเสร็จเรียบร้อยฮะ อืม คาราเต้มนุษย์เงือกสี่พันกระเบื้องโอ้เรียบร้อยพอไม่ใช่ธงศัตรูนี่ไม่เก่งเลยวะ <laughs> ไม่เด้งเลือดนะฮะประเด็น อืมโอเค เกิดใหม่เป็นลูกอ้าวซ้ายเอาเกิดจบไม่ใช่จบแล้วห้าศูนย์พูดสวัสดิ์โอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ gameplay ต่อไปนะบาลาเดกลางคืนนะครับผม step ผมจะใช้เหรียญย่นสองแบบนี้นะฮะผมจะดึงธงสองนะครับมันก็จะ เกือบ cooldown พอดีเออน่าละจะดึงธงแรกก็ได้นะแต่ว่ามันไม่มี trade ลดไง แบบว่าดึงธงแล้วลดอะไรประมาณเนี้ยแต่เราไปเจอโรเจอร์ไม่ไหวนะ โรเจอร์ อาจจะโดนอาจจะโดนกระทืบได้ โอเคให้เพื่อนดึงก่อนโอ้โหเจอมา เฮ้ยเป็นไรอะ เจอเป็นไร ดึงแม่งเลย <laughs> จบจบ โอ้โหโดนเจอปากครึ่งหลอดนะเมื่อกี้ ระวังระวังใจเย็นใจเย็นดอทมินอุ้ย นึกว่าโดน นี่ไงเด้งเลือดนะตีศัตรูเด้งเลือดนะบอกก่อนอืมเลือดไม่เด้งวะโอเคเด้งเลือดแล้วจบ เฮ้ยขอบคุณฮิวให้ขอบคุณขอบคุณที่ฮิวให้น้องอืม เออเออเออเว้ยเออผู้เล่นคนที่ห้าเว้ยอืมมาแล้ว หนีเลยไปแล้วจ้าอยู่ก็อืมอยู่ก็โง่แล้วไปก่อน ดูนะดึงแซตเทิร์นโคตรง่ายอ้าว warp ลงนี้จบเด้ warp ลงนี้ยิ้มเด้อืมโอเคไม่โดนตัด max นะ โดนได้ทีนึงมีโควต้าโดนได้ที อืมเรียบร้อย ไม่มีเพื่อนขัดเราก็ดึงได้นะใช้สูตรแบบว่าดอนเอา เรียบร้อยดึงธงไม่ส่งคนโคตรเกรียนไปแล้วโว้ยเออนี่ไงดึงก่อน ดูดน้ำวน อืมเด้งเลือดดิครับ โอ้ยมันไม่มีผลปีศาจตัวนี้ สายโล่มีผลปีศาจเราเรากันยากนิดนึง อืม เอา warp ไม่ทัน โดนขัด warp วาย นี่ก่อน โตโหไม่เลิกไม่ลาเว้ยตัวนี้ ดึงธงบน อย่าฉันมีหน้าที่ดึงธงเท่านั้น โอเคเขาไม่มีแซตเทิร์นแล้วง่าย เรียบร้อยอะ ถอยก่อนรอ skill สองมาก่อน ผมว่าเน้น skill สองข้างดีนะหรือว่าแปดสิบหรือว่าร้อยก็สามไคโดก็ได้นะครับผม ไม่ติด อืมอืม หาจังหวะดีๆนะเราจะ cooldown เออเอาติด boost พอดีรอดเลยอย่างงี้ทำมินไปทีหนึ่งเออ ไม่กลัวเอ้ยอย่าโดนอย่าโดนตัดไหมพี่เรียบร้อยอะ อุ้ยโดนอะไรวะโคตรแรงเลย เด้งเลือดทีเด้งเลือดทีเออสวยเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดสู้หน่อยโอ้โหเรียบร้อยอะดีมีเพื่อนช่วยขัดเอาดึงเสร็จตายนะใครบูโน่เลยวะ <laughs> ไอเซเฟอร์ไอเซเฟอร์มันเดินเดินเร็วไม่ได้เว้ยมันเดินเร็วไม่ได้มันติดฐานะอยู่ฐานะมันนะอืมแฟงกี้มาแล้วโอเคจบไปครับเกมนี้เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปเลยนะจ๊ะ เอาละครับผมเกมต่อไปกันนะฮะ อืม มาแล้ววัยรุ่น ดึงธงก่อน เรียบร้อยยึดชมิน โอ้ยอย่านะไปละไม่กันหรอกธงอ่ะอืมอ่ะไม่มาธงบนเว้ย โอเค เรายึดฟรีอีสปอร์ตยึดฟรีอีสปอร์ตกับแซตเทิลง่ายนะง่ายสุดเลยบอกเลย เรียบร้อยแซตเทิลเกตน้อยก็โดนพี่น้อง คาราเต้มนุษย์เงือกอ้าวอะไรวะมันดึงได้อะ แต่ว่ามันอินแตนเรานะอินแตนเราไม่ได้ ดึงแม่งเลยง่ายๆจบๆ <laughs> เรียบร้อย อืม ไปแล้ว อืมใครอะอ้าวโอเค เพื่อนดึงหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ธงบนอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้วจัตเติ้ล เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะแกเสียธงให้ฉันสองรอบแล้วนะ อืมโอ้ยเนี่ยตีตีแม่งเอาไปทงก่อนสวยเรียบร้อยอะ pattern มาดิ pattern อะไรดอททำไมทำรู้เยอะไงทำรู้เยอะเรียบร้อยอะ อืมโอ้โหโดนแรงไปหน่อยวะ คาราเต้สี่พันกระเบื้อง ไปแล้วครับอืมเพื่อนดึงให้เพื่อนดึงให้เพื่อนดึง ที่ที่ผมอยากดึงเองนะไม่ใช่ <laughs> ดึงไม่ได้นะเลือดน้อย เลือดเหลือร้อยเดียว อืม คนละครึ่งเขาเรียกเทศกาลคนละครึ่ง อืมขอบคุณตายก่อนเถอะ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชิอีกหนึ่งรอบนะฮะมาแล้วอูซาโบมาหนีก่อน ถ้าซาโบผมไม่สู้แล้วกันนะฮะ แต่เราจะติดบูธเราใกล้ติดบูธอยู่ อืม ซาโบมันตัวปัญหานะครับผม ระวังระวังโอเค มันยิ่งมี skill เอ้ยตีทางนู้นสิ นี่ไง เขาดึงอยู่เขาดึงอยู่ ดอททมินไม่โดนอีกอืม โอ้โห เรียบร้อยอะ ยังไง ใจเย็นๆใจเย็นๆถึงตัวบนก่อน ผมชอบนะน้ำวนมันสวยดีว่ะ อืมโอเคเรียบร้อย นี่ไงเปลี่ยนเป็นชั้นได้ไหมเออดึงเลย อืมโอเคสวยเรียบร้อยเพื่อนดึงไม่ใช่เราดึง อ้าวจินเบนตัวนี้ สี่พันกระเบื้อง อืมสวยขอเลือดหน่อยดึงไม่ได้โอเคเรียบร้อยฮะดึงได้ละ อืมสวย โอ้โห โคตรมันดึงเยอะนะโอ้ดึงก็เหมือนอารมณ์ฟูจิโทระตอนมาใหม่ๆโอเคไปดูเกมเพลย์ต่อไปเลยนะ โอเคครับเกมเพลย์สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจช่อง Artornative กันด้วยนะฮะ ก็รีวิวจินเบนะครับผมคลิปนี้ คอนเซปต์คือบรูโน่เลยนะครับใครว่าไม่เก่งไม่รู้นะผมว่ามันใช้ได้นะใช้ได้นะอืมโอ้ย เซเฟอร์เย็ดเค ดึงก่อนระวังลุงแสง อืม ท้าทายอำนาจท้าทายอำนาจเออเซเฟอร์ เจอฉันเป็นไงล่ะดึงเลย เซเฟอร์มันไม่มีผลปีศาจว่ะอู้แรงอู้อู้ อู้อู้อู้ นี่ไงโอ้โหเลือดไม่เด้ง ฉันนี้ก่อนนะจ๊ะว้าย ตายแล้วเกิดใหม่เป็นลูกโฮชิหนึ่งรอบตอนนี้เจอลุงแสงอะยากนิดนึง รอก่อนรอคิวสองก่อน รอ skill สองนิดนึงโอเคลุงแสงแตก เราต้อง warp ไปตรงนั้นนะ อืม ระวังระวัง ช่วยยืนช่วยยืนช่วยยืนวาย มาแล้วไอ้ ไอ้เห็บไอ้เห็บนี่เนี่ยไอ้เห็บ เอาไอ้เห็บโดนนี่อย่างเงี้ย ไอ้ก้าไม่มี skill ไม่กลัวเว้ย เอาล้มเฉย มาละขอที่เดิมเลยที่เดิมเลย warp อยู่กับที่ เรียบร้อย ดูดดูดมันโดนมันโดน cooldown นะมันโดน cooldown คุณดูดิมันโดน cooldown เว้ยมัน skill ไม่ได้เว้ย โดน cooldown เว้ยเออเรียบร้อยเรียบปลาโอ้ปลาข้าไปกินเลยน้อง และฉันก็มาแล้วฉันมาหยามแกถึงบ้านเลย ดึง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 ให้เสร็จดึงให้เสร็จเออเรียบร้อยฮะใครว่าเกิดเยโดหนีก่อน วาย เลือดเหลือแปดร้อยแล้ว เลขที่ออกโอ้โหแตก โอเคเกิดใหม่นะตัวนี้อย่าไปซีเรียสนะมันอารมณ์เดียวกับประมาณว่าบูโน่อะไรเงี้ยใครเล่นบูโน่ตายบ่อยๆเฮ้ยเฮ้ยไอตัวก๊อปปี้ ไอร่างก๊อปปี้นี่ว่าหนีออกมา แหล่เรียบร้อย ชัตเทิลมาเว้ยชัตเทิลมาเว้ย ไม่ทันหรอยเนาะโอ้โหแสงแสงมา อืมเรียบร้อยครับผมแทงไหลโง่เหรอโง่ใช่ไหมเรื่องโง่นี่โง่นักโอ้ย วายโดนแล้ว โอ้โหเซ็งจริง และขอทีว่าอืมเด้งเลือดไหมไม่เด้งโอเคจบไปครับเกมเป็นสุดท้ายนะก็หวังว่าจะได้แนวทางกันนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ